punnita ดอทคอม
สวัสดีค่ะ วันนี้ punnita ดอท คอม นะคะ จะมาแนะนำตู้อบ UV ขนาดไซส์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ เป็นขนาดใหญ่ที่สุดในท้องตลาดเลยค่ะ ที่ตอนนี้มีอยู่นะคะ ค่อนข้างครบครันในฟังก์ชัน แล้วก็ใช้งานได้นาน เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าตัวเครื่องนี้มันทำงานยังไงบ้างค่ะ อันนี้เป็นตัวเครื่องด้านในนะคะ เราจะมีตะแกรงมาให้แบบนี้ อันเล็กใส่ด้านขวานะคะ อันใหญ่ใส่ด้านซ้ายแบบนี้นะคะ อันนี้ขึ้นอยู่กับการใช้งานค่ะ อย่างเช่นถ้าเราจะอบขวดนมหลายขวดอะค่ะ เราอาจจะต้องเอาอันนี้ออกแล้วก็เรียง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 นะคะ ใส่ขวดนมได้สูงสุดถึง ยี่สิบ ขวดเลยค่ะ ถือว่าอบได้มากมากที่สุดในท้องตลาดเลย เดี๋ยวเราลองเอาอุปกรณ์มาใส่ให้ลูกค้าชมนะคะ หลักๆการทำงานจะมีอยู่แค่ สาม โหมดนะคะ เราจะใช้ปุ่มควบคุมแค่ปุ่มเดียวค่ะ ก็จะง่ายนะคะสำหรับคุณแม่ Power ไฟสีเหลืองอันนี้ค่ะ จะตรงนี้จะเขียนว่า warm คือมันจะทำการอุ่นร้อนอุปกรณ์ที่อยู่ข้างในค่ะ ให้ปลอดเชื้อตลอดระยะเวลานะคะ ปุ่มที่สองนะคะ UV ค่ะ เป็นโหมด UV ก็คือจะฆ่าเชื้อสิ่งของต่างๆด้วยโหมด UV เพียงอย่างเดียวนะคะ โหมดนี้จะใช้กับพวกอุปกรณ์เช่น แบบนี้ค่ะ ที่มันล้างไม่ได้นะคะ ก็จะใช้โหมด UV ต่อไปโหมด UV บวก Heat ค่ะ ปุ่มนี้นะคะก็จะกดใช้กับอุปกรณ์จำจำพวกอย่างนี้ค่ะ เครื่อง เครื่องใช้ในครัวเรือนจานชาม อุปกรณ์ขวดนมน้อง ให้สังเกตอะค่ะ อะไรที่มันล้างได้ แล้วก็สามารถนำมาอบฆ่าเชื้อได้นะคะ ถ้าไม่มั่นใจอุปกรณ์ตัวไหนอะค่ะ ให้สอบถามไปยังผู้ผลิตสินค้านั้นๆนะคะ ว่าสามารถอบลมร้อนและใช้การฆ่าเชื้อด้วย UV ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูการทำงานตั้งแต่แรกนะคะ ว่าจะใส่อุปกรณ์ยังไง เปิดเครื่องมาค่ะแบบนี้ ใส่อุปกรณ์ที่เราอยากจะทำความสะอาดลงไปเลยค่ะยางกัดก็ใส่ได้นะคะ ยางกัดขวดนม ตัวอุปกรณ์กรวยค่ะ ชุดกรวยเครื่องปั๊มนมของคุณแม่ ขวดนมเราควรจะเปิดฝาขวดก่อนนะคะ วางได้หมดเลยค่ะ ค่อนข้างกว้าง เราจะอบพร้อมชามหรืออุปกรณ์ในครัวเรือนของผู้ใหญ่ด้วยก็ได้ค่ะ ใส่ได้หมดเลย อบได้หมดเลยค่ะ คุณแม่ต้องสอบถามผู้ผลิตให้แน่ใจนะคะว่าสินค้าบางจำพวกมันไม่สามารถเข้าตู้อบ UV ได้อย่างขวดนมนะคะ ที่เป็นซิลิโคนบางยี่ห้อนะคะ ไม่สามารถเข้าตู้อบ UV ได้นะคะ เข้าแล้วมันจะ เปลี่ยนสี แล้วก็สินค้าบางอย่างเช่น สินค้าที่ผลิตจากยางพารา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือพลาสติก พี อี ที ค่ะ พวกขวดน้ำตามเซเว่น หรือว่าแก้วกาแฟไข่มุกแบบนี้ค่ะ ไม่สามารถเข้า ตู้อบ UV ได้นะคะ พอเราใส่อุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ทำการปิดตู้ จากนั้นเราก็กดไปที่ UV บวก Heat นะคะ เครื่องก็จะทำงาน ค่ะก็จะได้ยินเสียง เครื่องยนต์เหมือนเครื่องทำงานนะคะ ในขั้นตอนการอบ UV บวก Heat นะคะ จะใช้ระยะเวลา สี่สิบห้า นาทีนะคะ ใช้ความร้อนที่ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ถ้าเราไปเปิดอุปกรณ์นะคะ ขณะที่เครื่องมันยังทำงานอยู่ ตัวแสง UV มันจะตัดไปอัตโนมัติ แล้วมันก็จะร้องเตือนนะคะ ว่าเครื่องยังทำงานอยู่นะ อ่า แล้วก็ปิด ถ้าเราปิดฝาค่ะ เครื่องก็จะทำงานต่อ โหมดต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้โหมด UV ค่ะ โหมด UV อย่างเดียวค่ะ จะเหมาะกับอุปกรณ์อย่างของเล่นที่ล้างไม่ได้นะคะ ของเล่นที่น้องเอาเข้าปากเป็นประจำนะคะ พวกรีโมทอะไรก็เข้าได้นะคะ โทรศัพท์มือถือก็เข้าได้ ตุ๊กตาตัวใหญ่ๆนะคะ ไม่มีเวลาซักค่ะ อยากอบ UV อย่างเดียวก็ทำได้นะคะ นั้นก็กด โหมด UV ไฟสีฟ้านะคะ เครื่องก็จะทำงานแบบเงียบๆ เพราะว่าไม่ได้มีการอบลมร้อนนะคะ พวกแปรงแต่งหน้าของคุณแม่ก็เข้าได้นะคะ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆที่ที่เราอยากจะ อบฆ่าเชื้อ UV อะค่ะ ก็เข้าได้ แนะนำให้ถอดแบตเตอรี่ออกนะคะ อย่างเช่นพวกถ่านต่างๆ UV Care นะคะ เป็นแบรนด์จากประเทศอเมริกานะคะ เจ้าตู้นี้นะคะ ชื่อ UV Care Multipurpose Sterilizer นะคะ จะเป็นเครื่องอบ UV นะคะ เป็นเครื่องอบฆ่าเชื้อ อบลมร้อนได้ด้วย อบด้วยแสง UV ได้ด้วย เป็นไซส์ที่ใหญ่มากนะคะ ซื้อเครื่องเดียวจบเลย เหมาะสำหรับบ้านที่มีเด็กนะคะ คนป่วย คนชรานะคะ กลุ่มที่แพ้ง่ายนะคะ เพราะว่าเจ้าเครื่องนี้ค่ะ มันสามารถกำจัดเชื้อโรค ไวรัส แบคทีเรีย สารก่อภูมิแพ้ และเชื้อราที่เป็นอันตรายนะคะ ได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย เขามีผลทดสอบนะคะ จากสถาบันที่ได้มาตรฐานสากลค่ะ ก็ได้เห็นการทำงานของเจ้าเครื่องตู้อบ UV ตัวนี้แล้วนะคะ ว่าทำงานยังไง หากมีคำถามเพิ่มเติมค่ะ ติดต่อมาทาง Line นะคะ Line ไอ ดี at punnita P U N N I T A นะคะ แอดมินยินดีตอบทุกคำถามค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ